สวัสดีจ้า วันนี้มาช้อปปิ้งของเข้าบ้านนะคะ ที่ supermarket Sainsbury แถวบ้านเรานั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปช้อปปิ้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการเอาเสื้อผ้าของเราที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ มาใส่ตู้บริจาคตรงนี้ก่อน เตรียมมาแล้ว ตู้พวกนี้ก็จะอยู่ตาม supermarket อย่างเงี้ยนะคะ อืมเขาให้ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย ถุงมือ ชุดหมวก หมวกกระเป๋ารองเท้าได้ แต่ว่าพวกชุดเครื่องนอนตรงนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย โอเค หยิบรถเข็นก่อนเนาะ รถเข็นก็เช่าใช้นะคะ หนึ่งปอนด์เดี๋ยวเราหยิบเครื่องสมาร์ทสแกนกันก่อนเด้อ เพื่อง่ายกับการ โอเค อุ๊ย เสื้อกันหนาวคนข้างหน้าสวยอะ <laughs> ลายดอกไม้ เอาสตรอเบอรี่ไหม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ กล่องนี้ สี่ร้อย กรัม สามปอนด์ยี่สิบห้า เอาบลูเบอร์รี่ดีกว่าเราชอบกิน แต่เอาน้อยๆหน่อย เอากล่องเล็กอะกล่องเล็กสองปอนด์ เอาวันที่แปด โอ้มันชอบขึ้นรา ขึ้นราเร็วมาก อ่ะเดี๋ยวดู อันนี้สองปอนด์ กล่องเล็ก supermarket ที่เมืองนอกมันก็จะดีอย่างเงี้ยนะคะ มีพวกไอเลลี่ลี่อะไรพวกเนี้ยเยอะ เออ จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีมันจะมีสองราคานะ ถ้าเกิดว่ามีใบบัตรสมาชิกอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถได้ซื้อได้ในราคาที่มันถูกกว่า อย่างสีม่วงนะคะ เอาเชอร์รี่ เชอร์รี่ไม่แพง เอากล่องไหนก็ได้ กล่องล่างๆมันช้ำ เอาข้างบนสุดนู่นนะคะ ใช่ เชอร์รี่ราคาของสมาชิกก็สามปอนด์ยี่สิบห้า ห้าร้อยกรัมค่ะ ลูกแพรไม่แพงนะ สองปอนด์ สมาชิกก็ปอนด์กว่าๆ แอปเปิลเยอะมากเลยจ้า มีหลายพันนะ มีทั้ง Royal Gala มีทั้ง British Apple มีทั้ง Pink Lady มีทั้ง Jazz เนื้อสัมผัสมันก็ต่างกันนะคะ แต่บ้านเรานี่คือชอบกิน Pink Lady ยังมีอยู่ก็ไม่ได้เอาไป เออ จะบอกว่าที่นี่เขาไม่มีมะม่วงดิบนะคะ ถ้ามะม่วงดิบก็คือต้องไปซื้อข้างนอก พวกร้านแขกร้านอะไรแบบเนี้ย ร้านเอชงเอเชีย เอ่อ พวกไปทำยำเนาะ เดี๋ยวนี้เขาจะกินมะม่วงดิบ เอ้ย ไม่ใช่ มะม่วงสุกกันค่ะ มีมะละกอนะคะมะละกอดิบก็ไม่มีนะคะที่นี่กินมะละกอสุกกันนะคะ ราคาไม่แพงราคาสมาชิกส่วนมะพร้าวก็มีนะคะเป็น จากโดมินิกัน ไม่ใช่จากไทยแลนด์ไม่ใช่ พวกแครอทบรอกโคลี ผักเมืองหนาวอะไรพวกเนี้ยถูกมากนะ แต่ว่ามันก็ไม่หลากหลายมันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ กะหล่ำกะหล่ำที่นี่ไม่ค่อยอร่อยไม่ค่อยชอบ ไอตัว spring green นี่อันนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะเอาไปใช้แทนผัดคะน้าได้ ผักคะน้าได้เอาไปผัดเอาไปทำราดหน้าได้ kale kale ที่นี่ก็ไม่แพง อร่อยค่ะเอาไปใส่ใน air fryer แล้วก็ โรยด้วยเกลือเป็นผักกรอบรสชาติเหมือนสลัดเลยอร่อยมาก แล้วก็มีอะไรอ่ะ มันจะมีลูกสวีทอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหน ลูกสวีท ที่นี่เขาจะมักจะเอาไปทำแทนมะละกอดิบถ้าเกิดว่าแถวบ้านไม่มีมะละกอดิบอะนะเพราะมันหายากไงมันต้องไปซื้อที่ร้านไทยอะไรแบบเนี้ย เออ ไม่ใช่หาไม่เจอไว้เจอแล้วจะชี้ให้ดูนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเอาต้นหอมไปอีก ต้นหอมที่นี่เขาก็จะตัดปลายออก พอตัดปลายออกมันก็จะมีขี้ดินเยอะหน่อยนะคะ มันจะไม่เหมือนบ้านเรานะที่แบบว่าเขาไม่ตัดปลายใช่ไหมมันก็จะไม่มีขี้ดินขี้ดงเข้าไปข้างในนะคะ เออไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย แต่ก็ต้องเอาแหละอืมอ๋อนี่ไงลูกสวีทเจอแล้ว นี่ที่ไปใช้แทนมะละกอดิบ นะคะไม่แพงค่ะ ก้อนละไม่ใช่ ชิ้นละหกสิบสองพียี่สิบบาท นี่ ซื้อหอมใหญ่ด้วยหอมใหญ่สามลูกปอนด์กว่าๆอืม หอมใหญ่ หอมใหญ่ค่ะ มะเขือเทศเชอรี่ แค่นี้พอเพราะเรากินมะเขือเทศไม่เก่งหกสิบเก้าพีค่ะ เอาแตงกวาด้วยแตงกวาอยู่ที่แปดสิบเก้าพีค่ะ คนไทยเราก็ขาดพริกไม่ได้เนาะ Bird Eye Chili อยู่ที่น่าจะหกสิบกว่าๆแพงมากเลยนะเนี่ยมีนิดเดียวเอง ก็ถ้าไปซื้อเป็นกิโลกิโลจะอยู่ที่สิบเจ็ดสิบแปดบาทแต่นี้เราก็เอาไปใช้ก่อนเนาะ อันนี้เจอชุดเครื่องต้มยำไทยด้วยนะคะ แต่ว่า อ่ะโอเคมาดีผักชีเยอะเชียวมีพริกมีตะไคร้ แต่ ข้างในเป็น ขิงจ้า มันบ่ใช่เด้อ มันต้องเป็นข่าไหม อ่า ไม่เป็นไร พอเอาไปใช้ก้อมแก้มได้เนอะ ซาลามี่ไปทำ cheese board หยิบให้หน่อยจ้า เตี้ยจ้า หยิบไม่ถึง ไม่แพงไม่แพง อะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยแพง ปอนด์สามห้า พวก sausage ต่างๆ เอ้ยอร่อยนะ กินได้ อร่อย มันจะแบบ มันจะเนื้อมันจะเยอะๆอ่ะเนาะ แล้วก็หนังมันก็จะบางๆ ไม่กรอบๆ คนอังกฤษเขาก็จะกินประมาณนี้นะคะ ไส้กรอก ไส้กรอกอังกฤษ ห้าปอนด์
เป็น
เบคอนที่ยังไม่ตัด
เป็นแหนมแหนมฝรั่ง
เนี่ยเหรอ
อืม
มันจะมีจอยอ่ะ ที่เราเอาไปอบก็ได้ ก็อร่อย เค็มเค็ม เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งปอนด์เอง
เออ หนึ่งปอนด์ อะไรอย่างเงี้ย ไม่แพง เนื้อ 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 เนื้อส่วน rump steak เอ่อ สิบสี่จุดสี่สี่ กิโล กิโลละ สิบสี่จุดสี่สี่ เออ อันนี้มันก็แล้วแต่ส่วนเนาะ อันนี้ปอนด์เอ่อ กิโลละ สิบแปดจุดเจ็ดห้า ไม่ถูกนะคะ อุ้ย
โอเค
ใครลืมอะไรไว้อะโน้ต อันนี้เดี๋ยวเราจะซื้อ เอ่อ เนื้อบดนะคะ ไปทำฮัมบากุ ฮัมเบอร์เกอร์ญี่ปุ่นนะคะ ลูกอยากกิน เดี๋ยวดูวันที่มันหมดอายุไกลๆหน่อย เออ อันนี้กำลังลดราคาพอดีค่ะ สองปอนด์สี่สิบเก้า
วันไหนอยากทำเป็ดก็
เป็ดทั้งตัวเท่าไหร่เอ่ย
เก้าปอนด์
เอ่อ เก้าปอนด์
อ่าสมาชิกก็เจ็ดจุด
โอเค เอาตับไก่ไปทำข้าวมันไก่กันไหม เอาปะกินข้าวมันไก่ปะ
ได้
เดี๋ยวดูหมดวันหมดอายุถ้ามันไกลสักนิดหนึ่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
สี่
วันที่สี่ วันที่แปด อีกสี่วัน ก็ได้อยู่นะ เอาไหม หนึ่งจุดห้า ปอนด์ ตับไก่นะคะ ไม่ทำข้าวมันไก่ก็ทำตับไก่ย่างนั่นแหละ อยากได้สะโพกไก่ด้วย สะโพกไก่อยู่ที่โลละ แปดจุดศูนย์ห้า อืม ปอนด์ เอาแบบนี้แล้วก็ไปเลาะหนังเองเหรอ
อืม
ก็ได้เผื่อทำข้าวมันไก่ด้วยเนาะ
อืม
เท่าไหร่เนี่ยคะ ยักษ์ใหญ่ขนาดนี้
ไม่ได้มีไม่มีราคาลองสแกนดู
โอเค เลือกเอาแบบที่มันไม่
วันที่แปด
มันไม่เลาะกระดูกเนาะ
เออไม่ล็อกกระดูกจะอร่อยกว่า
เพราะว่ามันก็จะถูก แล้วก็เอาไปทำน้ำซุป มันก็จะมีรสชาติของกระดูกด้วย ปีกไก่ก็ไม่แพงนะ ปีกไก่อยู่ที่สองปอนด์สิบเก้า อกไก่ แล้วก็ไก่ทั้งชิ้น นี่อกไก่อยู่ที่ราคาแพ็คใหญ่ก็เก้าปอนด์สี่สิบสาม ไก่ทั้งตัว โลละสองปอนด์เก้าสาม โลละประมาณสองปอนด์เก้าสามนี่ประมาณกี่บาท
สองปอนด์เก้าสามประมาณร้อยกว่าๆร้อยนิดๆ
ร้อยกว่าบาท อันนี้เป็นแผนก slow cook ค่ะ เป็นอาหารสำเร็จ บางครั้งนึกไม่ออกอะไรไม่รู้จะกินอะไรก็ก็ซื้อกล่องแบบเนี้ยไปกินก็มี รสชาติก็พอกินได้อ่ะ อืม อยากได้หมูสับด้วย หมูสับเอาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์พอ เพราะว่าเนื้อมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ เอา โอ้ หมูสับไขมันห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สองปอนด์ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า shoulder shoulder steak อยู่ที่กิโลละหกไม่ใช่เจ็ดปอนด์ยี่สิบสอง shoulder steak ชีสที่คัดมาแล้วก็มี นี่ เลือกให้ตัดให้ กินได้หลากหลาย ก็ง่ายดีนะแบบนี้ เอาไปทำ cheese board อร่อยเลย แบบไซส์เล็กๆก็มีนะคะ อันนี้สำหรับคนกลุ่มวีแกนไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็มีพวกเนื้อทดแทนเยอะมากๆเลย แล้วก็รสชาติดีอร่อยค่ะ มีอยู่พักหนึ่งทานพวกนี้อยู่พักหนึ่งแพงแต่ก็แพงเนาะก็จัดว่าแพงกว่าเนื้อนะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นอ่าลาวิโอลี่ลาวิโอลี่เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ ก็อยู่ที่สามปอนด์ก็แพงใช้ได้อยู่นะ เนื้อทดแทนอ่าสามปอนด์สามสิบปอนด์กว่าๆสามปอนด์กว่าๆเออแผนกปลานะคะ ปกติจะไม่ค่อยซื้อที่นี่ จะไปซื้อร้านปลาข้างนอกโดยเฉพาะเลย แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ทานได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็น sea bream อันนี้ sea bass เลาะอืม sea bass นี่คือปลากระพง ปลากระพง เออ ก็ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดห้าสิบ ค่ะ อันนี้เป็น sea bass ปลากระพงทั้งตัว แบบไม่ได้เลาะไม่ได้ตัดอะไรมาให้แต่ทำความสะอาดให้แล้ว อยู่ที่ เจ็ดปอนด์แพ็คนี้สองตัว เจ็ดปอนด์กี่บาท โดยประมาณ
ปอนด์
สองร้อย สามร้อย
สองปอนด์สองร้อยกว่า
เออ กลุ่มอาหารสำเร็จรูปนะจ๊ะ ก็จะมีพวกสเต็ก เอาไปใส่เตาอบอะไรก็ได้ ไมโครเวฟก็ได้ ราคาก็ไม่แรง รสชาติก็ <laughs> ก็โอเค ก็โอเค สปาเกตตี้อาจจะเยอะ อันนี้ fish pie ต้องทำเอง อร่อยอยู่นะ เออ สปาเกตตี้ เยอะมาก ๆ เลยนะจ๊ะ พาสต้า เขาก็กินกันแบบนี้เนาะ อันนี้อะไร peri peri chicken เจออาหารไทยด้วย อันนี้แกงเขียวหวาน เอาไหม จะลองชิมปะ
ผิดผิดหวังมาเยอะ ลองหลายรอบแล้ว
เออแกงเขียวหวานสำเร็จสามปอนด์เจ็ดสิบห้าจ้ะ ซุปกระป๋องจ้า ซุปกระป๋องก็ไม่แพงนะ อร่อยด้วยนะคะ อืมป้าชอบกินรสอะไร อันนี้เหรอ กล่องละปอนด์เจ็ดสิบห้า แล้วก็มันก็หลากหลายยี่ห้อเนาะวิอันนี้บอกว่าเสริมวิตามินก็สามปอนด์เนี่ยอืม อันนี้เป็นโคสลอสำเร็จรูป น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวเอาอันนี้อันหนึ่งสลัดมันฝรั่ง
Potato salad เนี่ยนะ
จ้า ชอบกินจ้ะ มะกอก ไม่รู้มีใครชอบกินไหม แต่เราชอบกินมากเลยอะค่ะ โดยเฉพาะมะกอกดำ อืม มะกอกดำ มันมัน มันจะมันมันอร่อย black olive นี่ อร่อย อย่างอื่นก็มีนะ ไอ้ทานกับ cheese board ก็ได้ ทานเปล่าๆก็ได้ อร่อย อันนี้มีพิซซ่าสำเร็จรูปด้วยนะคะ เผื่อคิดไม่ออกว่าจะกินอะไร ก็มีทั้งของ House Brand แล้วก็ของยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งราคาก็ไม่แพง นี่ สี่ปอนด์เจ็ดสิบห้า นี่ พิซซ่า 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 มีแบบ Stone Bake ก็มี
เบคแรกเบคแรก
อันนั้นอะไรอ่ะ มันลดแคลอรี่หรือยังไง เห็นชูว่าแคลอรี่มีแค่นี้ สี่ร้อยสอง แคลอรี่ น่ากินอยู่นะ
เป็นพิซซ่าผัก
บูธซูชิจ้า ถ้าเป็นเซตแบบนี้ก็เซตละสิบปอนด์ สิบสามปอนด์เก้าสิบห้า อันนี้อะไรเอ่ย ข้าวหน้าไก่เหรอ เจ็ดปอนด์ สลัดหกปอนด์ อืม
ค็อกเทล trifle
trifle
มี
trifle
มีลูกแพรมีสับปะรด
เอาไหม ขนม ก็ไม่แพง แต่หวานจิ๊บจิ๊บ แพนเค้ก ขนม ขนมเค้กแบบตัดๆแล้ว เนยมากมายจ้า เนยถ้า House Brand ก็ราคาไม่แพง ปอนด์หกสิบเก้า อันนี้เป็น อะไรนะ น้ำมันหมูก้อน เออ ถ้าใคร healthy ก็ไปกินได้นะจ๊ะ แล้วก็ลูพัก เลอพัก เลอพักก็มีนะ เนยอันนี้เขามีป้าย Great Taste ด้วยนะคะ ก็การันตีว่ามันอร่อย ราคาอยู่ที่สามปอนด์ห้าสิบ เจอแล้วเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็นรสธรรมดาไหม ไอ้แผนกตรงนู้นมันไม่มี
ก็ได้ก็ไม่ชอบใช่ไหม
ก็ไม่ชอบอันนี้ original สามปอนด์เท่ากันแหละ อันนี้ซื้อขนมไปฝากลูกค่ะ เป็นโอริโอ แล้วก็มีโยเกิร์ตอยู่ข้างใน ไม่ใช่ <laughs> โยเกิร์ตโอริโอ กินเป็น snack ขนมเนาะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ปอนด์ มีแบบสมาร์ตี้ก็มีนะ สมาร์ตี้อยู่ที่ สองจุดหกห้า ซึ่งลูกเราไม่กินกินโอริโอจ้ะ นมขนาด สอง ลิตรกว่าๆ หนึ่งจุดสี่ห้า ปอนด์นะคะ มีนมให้เลือกเยอะเนาะ อืม ถ้าเป็น skim milk อยู่ที่ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า นมออร์แกนิกอยู่ที่ แปดสิบแปด p per ลิตรนะคะ สองปอนด์ขวดนี้ แผนกอาหารเอเชียนะจ๊ะ น้ำปลาตาปลาหมึกอยู่ที่ เอ่อ สองจุดสี่ศูนย์ ถ้าเป็นสมาชิกก็ หนึ่งจุดแปดห้า ปอนด์ เอ้ย อันนี้นะลูกน่าจะชอบ นี่โกแก่รสวาซาบิ โอ้ย ไม่ค่อยเห็นเลย ราคา สองจุดห้า ปอนด์ ข้าว ห้า กิโล อันนี้อร่อยนะ ยี่ห้อมังกรเนี่ย ใช้ได้เลยนุ่ม
หนึ่งจุดหนึ่งห้าต่อกิโล
นี่
ก็ไม่แพง
ก็ไม่แพง เอาไหมล่ะ ทิชชู่ครัวป้าชอบใช้อันนี้ใช่ไหม มันก็ลดราคาพอดีเนี่ย หนึ่งจุดสามห้า
อันไหนอันนี้คืออันที่บางปะ
อันที่มีข้ออันเล็กๆอ่ะ ชิ้นเล็กๆอ่ะ ที่ป้าบอกว่ามันพอดีอ่ะ เอาเนาะ
อ่าได้
แต่เดาว่ามัน มันบางไป แต่ถ้าป้าชอบก็โอเค ทิชชู่กำลังลดราคาพอดี ก็ชอบใช้ที่มันมีสามพลาย ก็คือสามชั้น มันจะโอเคกว่า ถ้าสองชั้นมันจะซึมนะครับ ทิชชู่ สามจุดห้า ปอนด์ มา อาหารแมว อาหารแมว เอ้ย ที่นี่ราคาไม่แรง สี่จุดห้า ที่อื่นขายอยู่ สี่จุดเจ็ดห้า เวทโทรสขายอยู่ สี่ สี่จุดเจ็ดห้า นี่แมวเรากินรส fish รสปลา แล้วก็อินเจลลี่ด้วย อ่ะ อาหารเม็ดมันไม่ค่อยชอบ มันชอบกินเจลลี่
นี่หอยโอ
อืม มาที่แผนก check out smart checkout ระบบ Smart Scan เขาก็มีการสุ่มตรวจด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้างุบงิบไม่จ่ายเงินบ้าง หรือจ่ายไม่ครบบ้าง ซึ่งทางเราเนี่ยโดนประจำเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้พนักงานทำหน้าที่ของเขาไป ทางเราก็โปร่งใสอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ แล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรในลอนดอน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เขาจะมีที่ทิ้งแบตเตอรี่ด้วยนะคะ คุณพระลืมซื้อไข่ค่ะ อันนี้เป็น Free Range Egg นะคะ ไซส์ L แพ็คหกอัน ปอนด์หกสิบเก้า เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อน แผงใหญ่ไม่มีนอ ถ้าเป็นออร์แกนิกก็สองสี่เก้า ไข่แดงสวย สองหนึ่งเก้า ถ้าไซส์ M ก็หนึ่งสามเก้าจ้ะ